ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้ผมนะครับผม Dimension เจ็ดเก้าห้าหก ช่องเดิมช่องประจำที่นานๆทีจะลงคลิป สักทีหนึ่งนะครับผมเดือนหนึ่งลงเดือนคลิปอะไรแบบแบบนี้ โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาอัน unbox ไม่ใช่ดิแกะ การ์ตูนเรื่องที่ผมเพิ่งซื้อมานะผมชื่อเรื่อง Eighty Six นะครับผมผมขอเรียกว่า Eighty Six แบบไทยๆเลยนะผมผมกระดาษเกรงมากเวลา เวลาผมจะเรียกว่า Eighty Six มันรู้สึกแบบ อืม มันรู้สึกไม่ไม่ค่อยดีครับผม โอเคครับผมอันนี้ครับผมผมจะมา unbox กันดูครับผมผมเพิ่งซื้อมาสภาพเล่มก็เป็นขอบ ปกแบบ ไม่ไม่เหลี่ยมเป็นแบบมนมนสันสันนี้เป็นแบบมนมนนะผม ส่วน เขา ทำออกมาได้ดีครับผมกับการ เอาซองพลาส แนบกับซองไม่ใช่ซองดิพลาสติก เคลือบกับซองพลาสติกแบบหนาแน่นมากเลยครับผมหนาแน่นขนาดไหนดูครับผม งอเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ หรือว่ามันงอตอนจัดส่งมั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้ทราบเหมือนกันผมอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาผมมันเป็นมังงะนะครับผมส่วน light novel ผมยังไม่อ่านนะผมผมว่ามันจะ ไปอ่านอยู่นะผมส่วนหน้าจอคอมผมก็ เอ่อโพยครับผม <laughs> พอดูโพยด้วยนะผมอันนี้ผมไม่ได้ดูโพยผมกำลังหาเฉยว่ามันมี กี่เล่มของผมอ่านถ้าเป็นมังงะผมผมเห็นแต่ light novel โอเคครับผม มาโอเคครับผม มากันเลยมาดูกันเลยนะครับผม อ๋อมีด ลืมมีดมาแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผมผมได้มีดมาแล้วผมโอเคเรามาอัน เรามาแกะพลาสติกใส่เอาเลยครับผมเออ ผมถ่ายมือเดียว โอเค ครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ unbox ออกมาแล้วนะครับผมสภาพก็เป็นประมาณนี้ผมนี่คือปก ใบรองปกนอกนะครับผม มันก็ เป็นประมาณนี้ นั่นเอง นะครับผม อันนี้ นี่เลยนะครับผม กระดาษสำหรับผมปกนอกมันเป็นกระดาษแบบ กระดาษมันนะครับผม ถือว่าพิมพ์ออกมาได้สวยงามเลยนะครับผมข้างในเป็นกระดาษ ปกแข็ง นะครับผม กระดาษ กระดาษแบบ หนาๆกระดาษมันแบบหนาๆนะครับผม แบบนี้นะครับผม ส่วนหน้าต่อไปก็เป็นกระดาษแบบแผ่นบางๆผมไม่หนามาก แต่สำหรับผมผมว่า ใช้กระดาษเกรดที่ดีเลยนะครับผม อันพิมพ์มาผม แต่ผมใช้กระดาษในเกณฑ์ที่ โอเคดีนะครับผม แต่ผมผมให้ในระดับที่ดีเลยนะผม แต่การพิมพ์ผมว่า ใช้พลาสติกเคลือบเคลือบแบบ แน่นเกินละมั้งครับผมเหมือนกับผมพูดข้างต้นใน ตอนแรกว่ามันเคลือบจนอันเนี้ยมันงอนะผมมันงอเลยครับผม หรือเป็นเพราะตอนจัดส่งก็ได้ละมั้งครับผม ก็ถือว่าทำออกมาได้ ดีเลยนะครับผม ส่วนเรื่องราวข้างในครับผมมันก็ ถือว่า โอเคดีเลยนะครับผม ผมก็ ยังไม่เคยอ่านเรื่องนี้เลยนะผม เออผมลืมบอกไป เล่มนี้ คนเขียนมีอยู่สามคนนะผม ถ้าเป็น เรื่องต้นฉบับมันเป็นของอาจารย์ซา อาซาโตอาซาโต แล้วก็ เรื่องและภาพเป็นของอาจารย์โมโทกิโยชิฮาระ ส่วนออกแบบตัวละครเป็นของอาจารย์ชิราบินะครับผม บริษัทไทยที่นำมาพิมพ์นะครับผมเป็นของบริษัทไม่แน่ใจว่าเป็นของไทยไหมครับผมของ บริษัทฟีนิกซ์ นะครับผม เล่มนี้ในราคาไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเองนะครับผม ส่วนด้านหลังก็มีเรื่องย่อประกอบนะครับผม พิมพ์สีได้สด แล้วก็ ในเนี้ยมันในกล้องมันเป็นสีแบบสดนะครับผมแต่ว่า มันออกชมพูนิดๆนะครับผม ถ้าเป็น ไม่อยู่ในกล้องผมสี ถือว่าทำออกมาได้ โอเคเลยครับผมสีแบบจัดจ้านมากเลยครับผมมากเลยนะครับผม อืม โอเคดีแล้วผม ส่วนปกด้านในก็เป็น ประมาณนี้นะผมแป๊บนึงขอแกะด้านนอกออกไป ส่วนนี้ก็เป็น พลาสติกนะผมเคลือบผมยังไม่ได้ทิ้งผมว่าเอาเคลือบอยู่เดี๋ยวมันเก่านะผม อ่าเล่มนี้จบ ผม ดูเรื่อง ไม่ดูเลยดิผมยังไม่ไม่ดูเรื่องย่อหรือว่า ผมรู้ แล้วผมก็ไม่รู้นะผมว่าอันนี้มันมีอนิเมะมาเลยครับผมถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปเลยผมงั้นก็คอมเมนต์ในเฟซก็ได้ผมผมก็จะเอาลงอยู่ นี่นะครับผม โอเคดีเลยครับผม นะครับผมมาสรุปกันเลยนะครับผม โอ้ผมแป๊บนึง มีมือเดียว ใช้มือขวา จาก ก็ทำไมสึกมันเล็กเลยนี่ โอเค โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงมีเท่านี้ครับผม ถ้า ชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ มาคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปเลยครับผมเดี๋ยวผมจะนำไปปรับปรุงนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับผม มัน ไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมผมตอนนี้ผมก็ เรียนอยู่ชั้นปีสองแล้วแล้วแล้วนะครับผม เลยมันมีงานเยอะนะครับผมงาน มันไม่มีเวลาว่างจริงๆนะครับผม ตั้งแต่เข้ามหาลัยมาผมเด็กมา มาแล้วทุกคนก็เพราะว่าเพื่อนทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผมเพราะว่า มันงานเยอะจริงๆมันไม่มีเวลาจริงครับผม เวลาพักผ่อนก็ยังมีน้อย <laughs> โอเคครับผม มามาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปเกี่ยวกับบ่นเรื่องส่วนตัวครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม